สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้มาถึงสังขะแล้วค่ะ นี่เป็นครั้งที่2แล้วนะคะที่เราได้เดินทางมา เนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราได้มาในเดือนมีนาคม น้ำท่วมโบสถ์วัดศรีสุวรรณเลยค่ะ ส่วนวัดวังวิเวการาม ครั้งที่แล้วเราก็จะเห็นแค่ครึ่งโบสถ์นะคะ แต่ตอนนี้น้ำลดแล้ว เขาบอกว่าเราจะสามารถเห็นได้ทั้งโบสถ์เลยค่ะ เราก็เลยจะมาดูว่าเป็นยังไงกันค่ะ งั้นก็ตามไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะไปที่สะพานไม้กันก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะไปรอตักบาตรยามเช้าค่ะ พระจะมาถึงประมาณ 6:30 นนะคะ ถ้าทุกคนเดินทางมาตั้งต้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะใช้ระยะทางประมาณ 215 กิโลเมตร ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าก็จะถึงค่ะ ไม่ค่ะ
ทุกคนก็แปะไว้นะจ๊ะนี่ค่ะก็ตั้งราคาจ้ะแปะให้สวยๆนะจ๊ะ เอาลายอะไรก็เลือกเอาเลย ดอกไม้สวยดีนะคะ ทุกคนก็แปะไว้ แปะไหมคะ
ไม่แพ้ ตอนนี้เราก็มารอตักบาตรกันนะคะ เดี๋ยวพระจะมาถึงประมาณ 6:30 นค่ะ ที่พระเดินสะพานปีละครั้งใช่ไหม
อะไร ไม่เดินเลยค่ะ เขาเดินไปตอนที่เขาเปิดสะพานใหม่ๆอะ
อ๋อ
เขาก็เดินไปแรกๆอะเขาเปิดใหม่แล้วก็ เดินวันเดียวนั่นแหละ นอกจากนั้นเขาไม่เดินเลย
ก็จะมาเดินข้างล่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดินข้างล่างเนี่ย แล้วก็เดินซอยข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ซอยใกล้ๆสะพานนั้นน่ะแต่มันเขาไม่ขึ้นสะพานไม้
อ๋อ
เขาจะวนรอบหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ
พวกหมู่บ้านเนี่ยก็เขาก็ตักบาตรเหมือนกันคนแก่คนเฒ่า
ค่ะ ตอนแรกเราเข้าใจว่าพระเขาจะเดินบนสะพานไม้นะคะ แต่ว่าพอมาถึงแล้วไม่ใช่นะคะ พระเขาจะเดินในหมู่บ้านค่ะ แต่ว่าเขาจะเดินสะพานไม้แค่ตอนครั้งแรกที่เขาเปิดใหม่ๆแค่นั้นนะคะ พระท่านจะมาเดินบิณฑบาตทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาคนจะน้อยกว่านี้เยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นชุดมอญที่เขาใส่กันนะคะ เขาจะมีให้เราเช่านะคะ ถ้าใครอยากจะใส่ก็สามารถเช่าเขาได้ มีชุดผู้หญิงชุดผู้ชายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงว่าตรงอย่างดูดิ ที่เราเห็นน้องๆมายืนแต่งตัวน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ เขาจะมาให้เราถ่ายรูปค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่เรียกร้องเงินนะคะ แล้วแต่เราจะให้เขาค่ะ
Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away From being alone. Run away from home, why don't you? 'Cause I did the same just for you. You don't know how much I love you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from.
วัดศรีสุวรรณรามฮะเป็นโบสถ์ชาวพุทธกะเหรี่ยงดั้งเดิมครับผม ปกติแล้วจะจมอยู่ใต้น้ำนะครับ แต่ปีนี้น้ำเยอะหน่อยฮะยังแห้งไม่ทัน ปกติเราก็เดินได้ครับตรงนี้นะแห้งหมดเลยครับ
ตรงนี้คือวัดศรีสุวรรณนะคะทุกคน ตอนนี้คือน้ำลดแล้วเขาจะเห็นได้ครึ่งโบสถ์ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
อันนี้ครึ่งโบสถ์ใช่ไหมคะ
ครับผมครึ่งโบสถ์ฮะครึ่งโบสถ์กว่าครับตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก4 เมตรแล้วครับ
ทุกทีคือจะท่วมยอดโบสถ์เลยนะคะ
ท่วมอยู่ใต้น้ำประมาณ 5-6 เมตรครับพี่
อ๋อ ท่วมอยู่ใต้น้ำ
จมอยู่ใต้น้ำครับ
ค่ะ แสดงว่าน้ำลดไปเยอะมากเลยสิ
ตอนนี้พูดถึงว่ารถเยอะไหมก็รถเยอะอยู่แต่มันจะลงช้าหน่อย ปกติแล้วช่วงนี้เดือนมีนาเมษาเนี่ยเราก็เดินได้นะครับพฤษภาเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเดินได้แล้วแต่ปีนี้ยังเดินไม่ได้เลยครับในตัวโบสถ์นี้
อ๋อ แสดงว่าปีนี้น้ำลดน้อย
น้ำมันลงช้าครับ
ตรงนี้คือวัดศรีสุวรรณนะคะทุกคน สร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ.อะไรคะ
อันนี้ไม่ทราบครับจมตั้งแต่พ.ศ. 2527ครับผม ตรงนี้สร้างมาแล้วสร้างตอนผมยังไม่ได้เกิดเลยครับผม
Take a train ride just to see you. Ride for hours.
นี่คือวัดศรีสุวรรณที่เราพาทุกคนมาดูเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ ตอนนั้นน้ำเขาจะมิดยอดโบสถ์เลยค่ะ แล้วเขาจะปักธงสีเหลืองไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำลดแล้วค่ะ เราจะเห็นครึ่งโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัดวังวิเวการามกันต่อค่ะ เมื่อเดือนมีนาที่เรามาเราจะเห็นครึ่งโบสถ์นะคะ ตอนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ
Run away from home, why Loves you. 'Cause I did the same just for you. You don't know how much I love you.
ถึงแล้วค่ะวัดวังวิเวการาม เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานี้เราจะเห็นว่าน้ำท่วมครึ่งโบสถ์นะคะ แต่ว่ามาวันนี้ก็คือว่าน้ำลดแล้วเราสามารถเดินเข้าไปในโบสถ์รอบๆได้เลยค่ะ
ส่วนแผ่นสูงๆตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นหอระฆังค่ะ ก็จะสูง3ชั้นค่ะ สี่เหลี่ยมใหญ่ๆตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นกุฏิของหลวงพ่ออุตมะค่ะ ใต้กุฏินะคะ ก็จะมีเหล็กรางรถไฟค่ะ สมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ หลวงพ่อเอามาทำเป็นคานเอาไว้ค่ะ เพื่อความแข็งแรงของกุฏิค่ะ ก็จะมีอยู่3วัดนะคะ ที่ต้องย้ายไปค่ะ ก็จะมีโบสถ์วัดวังวิเวการาม โบสถ์วัดศรีสุวรรณาราม แล้วก็โบสถ์วัดสมเด็จค่ะ โบสถ์วัดนี้นะคะ ก็ได้ชื่อโบสถ์วัดวังวิเวการามค่ะ ก็จะเป็นโบสถ์ของชาวมอญค่ะ ส่วนโบสถ์วัดสมเด็จนะคะ อยู่ฝั่งทางด้านนู้นค่ะ ก็จะเป็นโบสถ์ของชาวไทยค่ะ ส่วนโบสถ์วัดศรีสุวรรณารามนะคะ อยู่ทางด้านนู้นค่ะ ก็จะเป็นโบสถ์ของชาวกะเหรี่ยงค่ะ โบสถ์วัดนี้นะคะ สร้าง 2496 ค่ะ สร้างเสร็จ 2498 ค่ะ จมน้ำ 2527 ค่ะ โบสถ์วัดนี้นะคะ ก็จะมีอายุอยู่ 68 ปีค่ะ ก่อนที่พี่จะเข้าโบสถ์นะคะ พี่ต้องขออธิษฐาน 3 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ ขอเจ้าที่เจ้าทางค่ะ ก่อนจะเข้าหน้าโบสถ์ค่ะ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 พี่ขออะไรก็ได้ค่ะ พี่ต้องข้ามแม่ธรณีประตูโบสถ์ด้วยค่ะ ส่วนแผ่นหลุมตรงกลางตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นหลุมลูกนิมิตค่ะ ที่สามารถโยนเหรียญได้3เหรียญค่ะ
ตรงนี้เป็นหลุมลูกนิมิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อดอกไม้ไหว้พระได้นะคะชุดละ20 บาทค่ะคู่กับแฟนของนะคะ
ยานทองค่ะ ส่วนแม่น้ำลันตีนะคะ ก็รับน้ำมาจากทุ่งใหญ่นาเรศวรค่ะ ไหลลงมานะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำแควน้อยค่ะ บรรจบกับแม่น้ำแควใหญ่นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองค่ะ
น้ำมันจะท่วมไปถึงไหนเนาะ
มิดโบสถ์นี่เลย
มิดโบสถ์เลยแล้วตรงนี้อ่ะบริเวณนี้อ่ะ
ค่ะ ก็จมหมดเลย
อ๋อ แล้วตรงไหนที่ว่าเป็นกุฏิหลวงพ่ออ่ะ
นั่นแหละค่ะสี่เหลี่ยมใหญ่ตรงนั้นนะ
อ๋อเนี่ยนะคราวที่แล้วมาเห็น
ค่ะ
มิดปิ่มๆอยู่ อ๋ออันนี้ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแค่นี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับช่อง PK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Kick.